กรมหารราพที่31รักษาพระองค์เป็นหน่วยงานทหารระดับกรมฐานร,ราบของกองทัพบ,บกโดยเป็นหน่วยขึ้นตรงของกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์กองทัพภาคที่1มีที่ตั้งปกติของหน่วยอยู่หน้าบ้านเลขที่120ิถนนพหลโยธินอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีกรมฐานร,ราพที่31รักษาพระองค์จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพศ2484มีนำหน่วยว่ากรมฐานร,ราพที่สประกอบด้วยหน่วยรองหลักระดับกองพันจำนวน3ากองพัน มีที่ตั้งหน่วยอยู่ในพื้นที่สาราว่าการกลาโหมมกรุงเทพมหานครในปัจจุบันในปีพศ2489ได้แปรสภาพเปลี่ยนนำหน่วยเป็นกรมฐานราพิ21ประกอบด้วยหน่วยรองหลักระดับกองพันธ์จำนวน2กองพันมีที่ตั้งหน่วยอยู่บริเวณวัดไก่อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีในปีพศ2491ได้ย้ายที่ตั้งหน่วยไปอยู่บริเวณตำบลปากเพียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีและต่อมาในปีพศ2496 ได้ย้ายที่ตั้งหน่วยมาอยู่ณพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีซึ่งเป็นที่ตั้งหน่วยในปัจจุบันพศ2498เพื่อความสะดวกในการจัดส่งทหารไปรบร่วมในสาธารณารัฐเกาหลีกองทัพบ,บกจึงได้แบ่งมอบให้กรมฐานราบที่21แบ่งส่วนไปจัดตั้งหน่วยขึ้นใหม่โดยใช้ชื่อว่ากรมผสมที่21ณอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีและกรมฐานราพที่21ได้เปลี่ยนนามหน่วยใหม่เป็นกรมผสมที่31เมื่อวันที่10พฤศจิกายนพศ2498 หน่วยจึงได้ยึดถือวันดังกล่าวเป็นวันสถาปนาหน่วยจนถึงปัจจุบันพศ2512กองทัพบ,บกได้เริ่มแปรสภาพหน่วยกรมผสมที่31เป็นหน่วยใช้ร่มโดยแปรสภาพแล้วเสร็จในปีพศ2518พศ2521ได้รับโอนกองพันส่งทางอากาศที่1ศูนย์สงครามพิเศษให้มาขึ้นการบังคับบัญชากับกรมผสมที่31พศ2522 ได้แปลสภาพจากกรมผสมเป็นกรมทหารราบใช้นำหน่วยว่ากรมทหารราบที่31กองพลที่1รักษาพระองค์พศ2523ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นหน่วยทหารรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเรียกชื่อนามหน่วยว่ากรมทหารราบที่31รักษาพระองค์พศ2540กองทัพบ,บกได้มีการจัดตั้งหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วระดับกองพันของกองทัพบ,บก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นหน่วยต้นแบบในการพัฒนาหน่วยทหารไปสู่ความพร้อมรบและทันสมัยรวมทั้งเพื่อใช้เป็นหน่วยรองรับสถานการณ์ภัยคุกคามต่างๆโดยในส่วนของกองทัพภาคที่1ได้กําหนดให้กองพันฐานราบที่3กรมฐานราบที่3ารักษาพระองค์เป็นหน่วยหลักในการประกอบกําลังซึ่งต่อมาในปีพศ2545กองทัพบ,บกได้จัดตั้งหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วระดับกรมโดยกําหนดให้กรมหานราบที่31รักษาพระองค์เป็นหน่วยหลักในการประกอบกําลัง พศ2561กองทัพบกได้จัดให้กรมทหารราบที่31รักษาพระองค์เป็นหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเลกรักษาพระองค์904เพื่อปฏิบัติภารกิจถวายพระเกียรติถวายความปลอดภัยพระบรมวงศานุวงศ์และถวายงานอื่นๆของหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์904กรมทหารราบที่31รักษาพระองค์มีการจัดหน่วยตามอัตราการจัดหน่วยและยุทธปกรณ์หมายเลข7-11ประกอบด้วยกองทัพการกรมหน่วยขึ้นตรงระดับกองร้อยจำนวน4กองร้อย และหน่วยขึ้นตรงระดับกองพันทหารราบจํานวนสากองพันซึ่งในปัจจุบันกรมฐานราี่31รักษาพระองค์มีบทบาทสําคัญที่ได้รับมอบจากกองทัพบ,บกรวมถึง4สถานะคือเป็นกรมฐานราบเป็นหน่วยทหารรักษาพระองค์เป็นหน่วยใช้ลมหรือหน่วยส่งทางอากาศและเป็นหน่วยพร้อมรบเรื่อนยี่เร็วของกองทัพบ,บกซึ่งเป็นกําลังยุทธศาสตร์สามารถสรุปภารกิจของหน่วยได้ดังนี้ 1. ภารกิจฐานะกรมฐานราบมีภารกิจหลักคือทำลายกำลังลบของข่าศึกเข้ายึดและควบคุมพื้นที่รวมทั้งประชาชนและทรัพยากรในพื้นที่ นอกจากนี้ยังคงมีภารกิจเสริมในเรื่องการช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติและการสนับสนุนโครงการอเนื่องมาจากพระราชดำริ 2. ภารกิจฐานะหน่วยทหารรักษาพระองค์คือการถวายอารักขาและความปลอดภัยแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมบงรวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ 3. ภารกิจในฐานะหน่วยทรงทางอากาศมีภารกิจเข้าโจมตีด้วยการกระโดดร่มลงเพื่อทำลายค่าศึกและเพื่อเข้ายึดครองหรือรักษาที่หมายสำคัญ 4. ภารกิจฐานะหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพบ,บกมีภารกิจเป็นหน่วยต้นแบบในการฝึกศึกษาวิจัยพัฒนาทดสอบการประกอบกําลังและหลักนิยมของกองทัพบ,บกรวมถึงการจัดเตรียมกําลังและเตรียมความพร้อมสําหรับแก้ไขสถานการณ์ที่เกินขีดความสามารถของกองกําลังป้องกันชายแดนโดยในปีพศ .2568 กรมทหารราบพศ .11 รักษาพระอ,องค์ได้มีแผนในการฟื้นฟูการปฏิบัติการและเสริมสร้างหน่วยให้หน่วยเป็นหน่วยพร้อมรบเฉพาะกิจที่มีการปฏิบัติที่หลากหลาย โดยยังคงดำรงขีดความสามารถหลักของหน่วยคือกรมฐานราบทรงทางอากาศและสามารถปฏิบัติการรบได้ด้วยยันกราะสามารถปฏิบัติการพิเศษสามารถปฏิบัติการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศรวมทั้งเป็นกรมปฏิบัติการอิสระสามารถปฏิบัติได้ตามแผนป้องกันประเทศทุกภารกิจโดยมีแนวคิดการจัดตั้งเป็นหน่วยพร้อมรบเฉพาะกิจในสงครามรูปแบบใหม่เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกค,คามรูปแบบใหม่ที่อาจเกิดขึ้นในปัจจุบัน กรมทหารราบที่31รักษาพระอ,องค์มีเกียรติประวัติสําคัญที่แสดงออกถึงความกล้าหาญของหน่วยดังนี้พศ .2483- ถึง2485จัดกําลังกองพันทหารราบี่ .6 และกองพันทหารราบี่ .8 เข้าร่วมรบในกรณีพิพาทเรื่องดินแดนระหว่างไทยกับอินโดจีนผลการปฏิบัติฝ่ายเราสามารถเข้ายึดเมืองศรีโสพลและสังหารข่าศึกได้เป็นจํานวนมากจนได้รับสมญานามว่ากองพันทหารเสือและกองพันมรณะจากวีรกรรมดังกล่าวทําให้ทั้งสองกองพัน ได้รับพระราชทานเหรียญก้า,าหารระดับธงชัยเฉลิมพลซึ่งถือเป็นเกียรติสูงสุดของหน่วยทหารในประวัติศาสตร์ชาติไทยพศ2493จัดกำลังกองพันทหารราบที่2เข้ารวมรบกับกองกำลังสหประชาชาติณประเทศสาธารณารัฐเกาหลีโดยเป็นหน่วยแรกของกองทัพบ,บกในสงครามเกาหลีจากการปฏิบัติภารกิจดังกล่าวได้รับสมญานามจากชาติพันธมิตรที่ร่วมรบในสมรภูมิว่ากองพันพยัคฆ์น้อยพศ2512ถึง25 2513 จัดกำลังเข้าร่วมรบในสงครามเวียดนามพศ2513ถึงพศ2522เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื 2, ้นที่จังหวัดสกลนครเพชบูรณ์เชียงรายพิษณุโลกเลยและน่านพศ2522ถึง2530เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจตามแผนป้องกันประเทศด้านตะวันออกโดยมีการปฏิบัติที่สำคัญและน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งคือการเข้าร่วมยุทธการบ้านโนนหมักมุ่น ซึ่งเป็นการเอาชนะกําลังทหารฝ่ายตรงข้ามที่ลุกล้ําเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยพศ2542จัดก,กําลังกองบัญชาการกองกำลังทหารบกไทยติมอร์เขารวมปฏิบัติภาร,รกิจกับกองกําลังนานาชาติเพื่อปฏิบัติหน้าที่รักษาสันติภาพในติมอร์ตะวันออกและในปีพศ2543ได้จัดก,กําลังกองบัญชาการกองกําลังรักษาสันติภาพ972ไทยติมอร์ตะวันออกเขารวมปฏิบัติภารกิจกับกองกําลังรักษาสันติภาพในติมอร์ตะวันออก เพื่อปฏิบัติหน้าที่รักษาสันติภาพในติมอร์ตะวันออกพศ2546จัดกำลังร่วมปฏิบัติภาร,รกิจอพยพเจ้าหน้าที่ทางการและประชาชนไทยออกจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความไม่สงบในกรุงพนมเปญพศ2547-2558จัดกำลังเข้าปฏิบัติภาร,รกิจในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสพศ2554จัดกำลังกรมทหารราบที่31รักษาพระองค์ เข้าปฏิบัติภารกิจกรณีพิพาทเขาพระวิหารไทยกัมพูชาบริเวณอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์และในปีพศ2567นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของกรมฐานรบที่31รักษาพระองค์ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดกำลังสวนสนามเป็นหน่วยเพื่อถวายพระเกียรติในพระราชพิธีสวนสนามและถวายสัตวรร์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบ72พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวณนรารานพระราระชวังดุสิตธธันวาคม2567นับเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของหน่วยแม้ว่าสถานการณ์และบริบทของหน่วยจะปัเปลี่ยนไปอย่างไรกรมฐานราบที่31รักษาพระองค์ยังคงมีความพร้อมเป็นหน่วยพร้อมรบของกองทัพบกที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามทุกรูปแบบเพราะกรมฐานราพที่31รักษาพระองค์รบที่ไหน รบเมื่อไหร่รบอย่างไรรบได้ตลอดเวลาพร้อมถวายชีวาแด่องค์ราชัน